สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ของออยนะคะ คือเราไม่ได้เราไม่ได้อัดคลิปมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะ พอมีเวลาสองวัน ออยก็ไปพักผ่อนสมองที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกาญจนบุรี ซึ่งสวยมาก แต่พอมาวันนี้คือแบบ พอแบบพอมาวันนี้คือแบบมันถึงเวลาแล้วแหละที่ออยจะต้องทำคลิปเพื่อจะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ออยได้รับข้อความเยอะมากเกี่ยวกับ ยาสอดช่องคลอดนะคะ แต่ออยยังคิดอยู่ว่าออยจะตอบยังไง เพราะว่าประสบการณ์ที่ออยรักษาตัวเองมา ออยไม่ได้เจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะ และพอมาวันนี้คือเฮ้ยฉันได้รับข้อความแบบนี้อีกแล้วอะ คือเหมือน คือทุกคนอะกำลังรอเราเพื่อจะเอาคำตอบจากเราอย่างเงี้ย เพราะทุกคนมีปัญหาเนาะ เราก็เลยไปศึกษา แล้วเราก็เลยไปเจอข้อมูลดีๆในเพจของพบแพทย์นะคะ ออยต้องขอขอบคุณข้อมูลจากพบแพทย์ด้วยนะคะ ที่เขาได้มาตอบข้อข้องใจเกี่ยวกับทำไมยาสอดช่องคลอดเมื่อสอดเข้าไปแล้วมันไม่ละลาย ทำไมยาสอดมันถึงหลุดออกมา ในตอนเช้าแทนที่มันจะละลายนะคะ คือคำถามสองคำถามนี้ออยไม่สามารถตอบได้จริงๆ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่เรารักษาอาการตกขาวนะคะ ออยไม่เคยเจอสองปัญหานี้ ออยไม่เคยเจอสองปัญหานี้จริงๆ มันก็เลยค่อนข้างที่จะตอบลำบาก เราก็ไม่อยากที่จะตอบไปแบบมันไม่มีความรู้อะแต่เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณหมอได้พูดออกมานะคะ ออยก็เลยจะมาแชร์ ประสบการณ์ เฮ้ยไม่ใช่ ออยก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ คำถามแรก ทำไมสอดยาเข้าไปแล้ว สอดยาเข้าไปแล้วทำไมตอนเช้ายาถึงหลุดออกมายังเป็นเม็ดอยู่เลย คือยามันไม่ละลายนั่นเอง ทำไมยาถึงหลุดออกมา นั่นก็คือคุณสอดไม่ได้ลึกมากพอนะคะ แล้วก็ขั้นตอนคือคุณหมอเขาแนะนำวิธีการสอดเลยว่าต้องนอนราบกับพื้น ต้องนอนราบแล้วก็ชันเข่าขึ้น แล้วอีกอันนึงที่มันสำคัญมากเราจะต้องเอาเม็ดยาไปจุ่มที่น้ำสะอาดเพื่อช่วยให้เม็ดยามันจะไหลเข้าไปในช่องคลอดง่ายขึ้นนะคะ เราเอาเม็ดยาไปจุ่มในน้ำ จุ่มนะ ไม่ใช่แช่ ฟังนะคะ จุ่มในน้ำ แล้วก็เอายาเสียบใส่ แท่งพลาสติกสีขาว ถ้าบางยี่ห้อเขาแถมมามันจะมีแท่งยิงกดเข้าไปในช่องคลอด ถ้าไม่มีเราก็ใช้นิ้วนี่แหละค่ะ เราก็สอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะ สอดเข้าไปหลังจากพยายามดันยาเข้าไปให้ลึกที่สุด แล้วพอดันยาเข้าไปใช่ไหม เราอย่าเพิ่งลุกขึ้นมานะ เราจะต้องนอนราบ ซึ่งอันเนี้ยออยก็นึกได้ว่าเฮ้ยเออจริงๆ คือแบบ ออยลืมบอกวิธีนี้กับเพื่อนๆไปได้ยังไง คือออยลืม คือมันเป็นวิธี มันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก แต่ออยลืมบอกขั้นตอนนี้กับเพื่อนๆไปนั่นก็คือ เมื่อเราเอายาสอดเข้าไปในช่องคลอดแล้ว เราจะไม่ลุกขึ้นมาทันที เราจะนอนในสภาพนั้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ยานั้นมันไหลออกมานะคะ วิธีส่วนตัวของออย ออยจะไม่นอนราบกับพื้น ออยจะนอนเอาขาไปทาบที่ฝาผนัง ไปทาบที่ฝาผนังเป็น เก้าสิบ องศาขา อ่ะ สมมตินี่นะ นี่เป็นฝั่งหัว นี่เป็นฝั่งขา ในเมื่อสอดแล้ว ออยจะ อันนี้ อันนี้เป็นผนังนะ ออยจะย้ายขาขึ้นไปอย่างนี้ แล้วหัวเราก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือ เก้าสิบ องศานะ ออยจะอยู่อย่างนั้นประมาณ สิบ นาที ออยจะยกขาขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ยามันหลุดออกมานั่นเอง ซึ่งคุณหมอก็ให้เหตุผลว่าถ้ายามันมีประสิทธิภาพ มันจะละลายใน ห้า นาที ถ้ายามีประสิทธิภาพ มันจะละลายใน ห้า นาที ถ้ายาไม่ละลาย นั่นหมายถึงว่ายามันเสื่อม ยามันเสื่อมคุณภาพ แล้วก็มีคำถามอีกว่า ถ้ามันหลุดออกมาเป็นเม็ดยา เรายังต้องสอดอีกไหม คำตอบนั้นก็คือต้องสอดค่ะ เพราะว่ายามันยังไม่ละลายรักษา มันยังไม่ได้ไปล้างข้างในเลยอะ เราต้องสอดใหม่นะคะ เราต้องสอดเพื่อจะเอายาเข้าไปรักษาช่องคลอดของเราใหม่ แล้วออยก็แนะนำให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนยากล่องใหม่ไปเลย เพราะว่ายามันไม่ละลาย อันนั้นคือยามันเสื่อมคุณภาพแล้วนะคะ เราก็เลยซื้อกล่องใหม่เลย แนะนำให้ซื้อกล่องใหม่เลยทันทีคำถามต่อไปนั่นก็คือยามันไม่ละลายค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมายามันไม่ละลายออกมาเลย คือไม่เห็นยาเกาะกางเกงในออกมาเลย พอล้วงเข้าไปยามันยังเป็นเม็ดอยู่เลยค่ะ ยามันยังเป็นเม็ดเหมือนเดิม ทำไมมันไม่ละลายเหมือนอย่างที่ดูในคลิป ทำไมมันไม่ละลายเหมือนอย่างที่คลิปที่พี่อธิบายคะ คือ หนึ่ง คุณอาจจะไม่เอายาไปจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยสอด สอง คุณหมอก็พูดอยู่แล้วว่ายามันเสื่อมประสิทธิภาพ ถ้ายามันมีประสิทธิภาพ สอดเข้าไปแล้ว ยามันจะไม่ออกมา ยามันจะไม่หลุดออกมา แล้วยามันจะต้องละลาย ยามันจะต้องละลายออกมาในคราบที่เหมือนกับตกขาวที่เราเป็นอยู่ ในมันจะเป็นหนืดๆเหมือนกาวสีขาวหรือจะออกมาปนกับตกขาวนะคะ นั่นคือการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ถ้ายายังออกมาเป็นเม็ด แสดงว่ายาไม่มีประสิทธิภาพ หรือคุณสอดไม่ลึก หรือคุณสอดแบบไม่ถูกวิธี วิธีการสอดที่ถูกวิธีนั่นก็คือนอนราบกับพื้น พอสอดเข้าไปจะนอนอยู่ในท่าราบกับพื้นอย่างนั้น สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ยามันละลาย รอให้ยามันละลาย ถ้าคุณสอดปุ๊บและลุกขึ้นไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นั่นคือมันจะง่ายมากที่จะทำให้ยาของคุณหลุดออกมานะคะ ยาอาจจะมีประสิทธิภาพไม่ได้เสื่อม แต่วิธีการที่คุณสอดไปอ่ะมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ออยแนะนำให้เป็นก่อนนอน ก่อนนอนนั่นคือเราพร้อมที่จะนอนแล้ว ไม่ใช่เรายังจะเดินออกไปที่อื่นอยู่นะคะ ให้สอดก่อนนอน สอดแล้วก็นอน ไม่ใช่สอดแล้วก็ลุกไปทำอย่างอื่น สอดแล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ อันนั้นน่ะหลุดออกมาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ออยก็หาข้อมูลเพื่อจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ด้วยความที่ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามออยมา ขอบคุณยอด Subscribe ขอบคุณยอดวิว แล้วพอวิธีการที่เรารักษาเราแชร์ไป พอเพื่อนเอาไปทำตาม มัน มันไม่ได้ตอบโจทย์ มันไม่ได้ทำให้หาย มันก็คืองานของออยที่ออยจะต้องไปหาวิธีใหม่ที่จะช่วยให้อาการของเพื่อนๆดีขึ้น หาวิธีใหม่เพื่อจะตอบแทนท่านผู้ชมที่จะสละเวลามาดูเรานะคะ แล้วคือมันมีอีกอันนึงคือประมาณสี่อาทิตย์ที่แล้วออยไปเจอยา ไปเจอยาที่มันช่วยในอาการตกขาว แต่แค่ออยไม่มีเวลาทำคลิปจะเสนอเพื่อนๆแค่นั้นเองคลิปต่อจากนี้จะเป็นคลิปยาที่ช่วยรักษาอาการตกขาว แล้วก็ไม่ใช่ยาผีบอก เป็นยาที่มีอย.และหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำและดรักสโตร์นะคะ ออยจะทำคลิปนั้นต่อไป นั่นคือแผนของออยแล้ว แต่แค่ออยไม่มีเวลาทำ แต่ว่านี่แหละ พอคลิปนี้ออก สามสี่ วันถัดไปก็จะต่อนั้นต่อด้วยคลิปนั้นต่อเลย ถ้าวิธีการใช้ยาสอดช่องคลอดไม่ได้ผลทั้งหมดทั้งมวลที่ออยพูดมาไม่ไม่ได้ผล เราก็จะต้องหยุดใช้ยาสอดช่องคลอดแล้วไปหายารับประทาน ซึ่งทางเพจคุณหมอก็ได้แนะนำว่าเป็นยาฆ่าเชื้อรานะคะ แล้วก็ซึ่งออยมีข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวหนึ่งเราจะมาแนะนำอีกในคลิปถัดไปนะคะ แล้วถ้าเรารักษาจนแบบมันไม่มี คือเรารักษามานานในระดับหนึ่ง คืออย่าปล่อยให้มันนาน เราควรจะไปปรึกษาแพทย์ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ผู้หญิงป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกเยอะมาก ถ้ารักษาด้วยการสอดยาไม่หาย ทานยายังไม่หาย ควรจะไปพบแพทย์ไปขอคำแนะนำจากแพทย์เพื่อความปลอดภัยของเรา แต่ว่าออยก็ยังไม่เคยไปหาหมอนะ ออยก็รักษาด้วยตัวเองด้วยวิธีที่ออยแชร์กับเพื่อนๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปที่ออยจะมาแนะนำยารักษาอาการตกขาว ยารักษาอาการคันช่องคลอดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ